ตอนนี้เราจะล่องเรือนะครับ ตอนนี้แพเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ้าว นี่แพคุณครูสวัสดิ์เอ้าเป็นหยังคือผูกแนวนั้น ท่อหลุดท่อหลุด
แค่เหลี่ยม
อ่ะ ท่อหลุดอ้าวคุณครูสวัสดิ์ลงเล่นน้ำแล้ว หมุน
เวียงได้หน่อย
เวียง
เวียงได้หน่อย
เวียงทางไหนมาถึง ท่อหลุดครับ เนื่องจากว่าเราไม่ได้
โอ้นี่ก็รู้
เสียบเสียบเสียบ
เสียบเข้าไปเสียบแน่นๆ
เสียบเสียบฟังหลังเสียบเสียบ
เนื่องจากว่าเราไม่ได้ทากาว ฮะ โอเคไหนกุญแจใส่
กุญแจอยู่
เอากระล็อกที่เราเอามาไว้ในรถคู่ที
เห็นคอมพิวเตอร์กูอยู่ข้างใน
มเป็นหยังเอาไว้หันล็อกเลย คอมผู้กับเปิดเอาไว้ยังสั่นละ ออกมาเบิดแล้วบ่ ปิดพัดลมบ่ เอาละอ้าวแพใครจะลงแพลงไปเลย
ผมคุยผมไปต้องไงกระจุ้งเลยเนี่ยกู
ตอนนี้แพไปแล้วนะครับ
ต้องหายคนทดลอง
แกลลอนก็ประยุกต์ใช้นะครับเก็บมาจาก เหลือใช้ที่โรงเรียนนี่แหละนะครับ
น้ำยาล้างห้องน้ำ
ถังน้ำยาล้างห้องน้ำก็นำมาใช้ประโยชน์ ในเวลานี้นะครับ ในช่วงเวลานี้ นี่ว่ายน้ำไปแล้วนะครับ ครูสวัสดิ์เล่นน้ำนะครับน้ำลึกนะครับ เดี๋ยวจะลงเรือไปนะครับ ตอนนี้ ล่องไปเลยครับล่องไป นี่เราจะเลี้ยงปลานะครับ ปลานิล น่าจะปลานิล เอาปลาดุกด้วยไหมคุณครูสวัสดิ์
มีส่วนเกี่ยวของเลย เบื้องกระลงที่เราจะสู้ไฟ
เอาละ ทีนี้จะลงเรือไปนะครับเพื่อที่จะ เอาเรือล่องเรือไปเลย
เปิดไก่หมิวบ่สิลง ลงเปิด
กูไปว้ายกูบอกปลอดภัยกูบอกขึ้นดอก
เอา <laughs>
มาเลยกูไปแล้ว
เอา
เอาเด้อกู
ไปเฉยๆ ไปดึงแพ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเอาปลามาลงนะครับ เรือชนแล้วเอาเรือชนแค่สิพัง หันออกที่ละหันทางผิดที่ละ ผู้ถือไม้ไผ่ก็บอกคุ้มเลยเดี๋ยวนี้ ว่าเป็นหยังเดี๋ยวก็ออกโอ้ยบ่เปื้อนหรอก ไปทามาแล้วเด้อทามาแล้วเด้อ บอยมันบ่ทันแล้วเด้อ
ตกในหัวผมไป
บอยเดี๋ยวค่อยล้างออกไป
คู่ผมอยากไป
เดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวพาลง
คู่คือเก่า จ้า
เดี๋ยวพาลง ไปทามันแล้ว ฮะ แค่ นี่เราเรือ ที่ผ้าล่องเรือที่บัน อ้าว เอาแพลงน้ำแล้วนะครับตอนนี้ก็จะไปหาพันปลา